เออ เอานั่นถูเลย น่ะสมมุติเอา
ถีบมาเลย
ได้แล้ว
โอ้ดีนะ
เปิดพระมากันเนาะ กับทักทายสำบายดี มื้อนี้ก็ทั้งสามมุกเพิ่น
สบายทำคน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
ทำความสะอาด
สบายดี มื้อนี้เนาะพี่น้องกะ เมื่อวานนี้เราทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วเนาะเมื่อวานนี้ปัดกวาดเรียบร้อยแล้วก็คือมื้อนี้เราจะฉีดน้ำล้างไล่เศษอ่าขี้ฝุ่นเนาะหรือว่าเศษปูนพี่น้องเลย
กับสีไปในนั้นสมุกตามอันนี้แบบนี้
ไป
สิ
เนี่ยบ่
เออสีไปนำ
ล้างอยู่ ก็สิเมียนให้มันแล้วเนาะมื้อนี้
อืม
ล้างให้มันแล้วแล้วสิพ่นยาฆ่าเชื้อ
ขี้ดินบ่แดงๆ
โอ้สูงค่ะพี่น้อง ค่ะฝากพี่ฝากน้องเข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้ได้พี่น้องเด้อ
พอเรียกใกล้ หมูใกล้สิมาแล้วเนาะ
แม่หมูมาที่แปด
นี่ก็วันที่สามแล้ว
เอาหน้าหมอกแล้วเราไปยังไง
ฮะ เดี๋ยว
เอาออกเลย
ถูกัน
ถูมันถูก็ได้ให้น้ำมันเกิดไปเกิดมา
มุนมินตายอยู่บ่อยู่หั่น เนี่ยเจ้าฉีดยาฉีดนั่นใช่นะฉีดน้ำอย่างเช่นทางเพราะว่ายา
เจ้านี่ไม่ได้จะเอากาวมาทาใส่เลยนะเวลาจะเอาออกที่แต่มันอยากออกอยู่ตรงเทิงสีมันรู้มันไม่อยากออก
บ่เอาท่าใส่ก็บ่ได้เนาะ เจ้าฉีดใส่ในนั้นเท่าไหร่แต่กำปกกำแพงนั่นเพราะว่าน้ำยานั่นค่อยถึกยาที่ว่าล้าง ยาขามุดนะ ถึกหมูเบื่ออะไรหมูเดีย
นี่ล่าแม่จะข้อแล้ว
นี่เดี๋ยวพ่อของเจ้ากับพ่อกันนะ
เดี๋ยวสองข้อ
คอยล่างทั้งพี่ด้วยตอนล่างสายทั้งเล็กพี่ เพราะว่าเอาหมูมาไว้ทางกลางนี่เนาะ
แม่เอาไว้ข้อกลาง
อืมแต่ฉันละฉีดไปรถตามนะ
ล้างก็ล้างน้ำเปล่าธรรมดาพี่น้อง
เฮ็ดลูกเฮ็ด เอาสบายดีไปลุงนี่ล่ะฮะ
ทุจ้าทุจ้านั่นแหละ
ทุจ้าลุงทุจ้าจุ๊บบายจุ๊บบาย เออ
ทางนี้เนาะ
<laughs> เฮ้ยลูกเฮ้ยลูกฮะ ไหนไหน ให้เมย์ล้างเหล้าอยู่เมย์ล้างเหล้าอยู่ สมมุติเห็นว่ายาขาวๆนั่นน่ะมันติดกำแพงตามกำแพงนะเห็นไหม ว่ามุดลงดินขึ้น
หมดแดงไฟเนาะ
อืม นั่นนี่มือเด้อ
น้ำก็ค่อยพี่น้องเลยนะ เลยแบบ
แท่งมันอยู่ไกลเนาะ
บ่อยากอันนั้นปานใด
แค่หนึ่งมามันกระแท่งกับบุสูงไปเลยปุ๊ พี่น้องเลยอู้แท่งเนาะปุ๊ เอาเห็ดไว้อยู่บ้านบ่เนาะตะกี้ว่าสิเฮ็ดอยู่พี่อยู่นึงน่ะ บ่มีงบ ก็เลยเฮ็ดอยู่บอนเดียวอยู่ปูน อันนี้น้ำมันก็เลยบ่แห้งปานใดเพราะมันไกล
แม่น
กับหนึ่งมาเฮาก็อาศัยมันค่อยซื่อนะบ่ได้ ซื้อไหลส่งลงมา
อะไรช่วงนี้โอโอเค
แม่น คือสิแห้งอยู่แต่ก็ พู้นแหละมีเงินมีคำพู้นแหละ
อันนี้แค่ลองเบิ่งเนาะ
ตอนนี้ แม่น
ถ้าอันใดได้ก็เอาไปก่อนเนาะ
เออสำหรับข้อยเฮ็ดนะ
เอา มาใส่กระถางนี่ น้ำคอนมันเหนียวลง
พอไปตั้งล่างเจ้านะ อืม
บ่พอ
ละสิ
เศษ อันนั้นมันผูขึ้นเนาะอ้อ
โอ้ไม่ได้ อืม พดเธอนะสมุกกำแพงทั้งหน้าทั้งยังนะเพราะว่ายานั่นนะ
ไหน
บุญเลยนะ
เนาะ
เออ เออ เอานั่นถูเลย
ทางนี้จะนั่งเลย
ล่างมันเลย
ออกไปแล้ว
ออกแล้ว
ยังต้องได้ฉีดมาอีก
นี่มันกี่สีอีกอยู่
บ่เข้ามาได้ลูกละบ่เข้ามา
มันสี
บ่เข้ามาลูกละ
บ่เข้าบ่เข้า เอาเดี๋ยวลูกเด้อ
เพราะว่าเศษปูนมันกลายแบบมันบ่คือเศษปูนเนาะเศษ
อืม
เศษปูนเศษทรายแต่มันอันนี้เนาะ
เราก็ยังคิดได้หาหยังมาอ้อมข้างๆนี่เนาะ ตามตาฟ้านี่เพราะว่า
ไก่
ไก่คนทางอัน อันนี้แหละข้างๆบ้านน่ะเพิ่นเลี้ยงนะเพิ่นบ่ขัง เพิ่นปล่อยหมูเป็นไก่เป็นหยัง เต็มเลยเป็ดเป็นหยัง พยายามมันเข้ามาพี่นี่ น่ะสมมุติเอานั่นไปถูรถน่ะยาขาวๆเห็นบ่ ประแจ เออ น่ะ น่ะทางเดียมบนนั่นน่ะ เห็นบ่ เออนั่นแหละ
อย่างเงี้ย
ก็เอาน้ำสีดใส่ได้แล้วทางนอกน่ะมันมียานั่นอยู่ในทางนอก
มันจะสี
เอ้ย ฮะ
เป็นยังลูกหล่ะเป็นยัง
ยังไง มามามาอุ้มมา มา อืม มีมีล้างเหล้าอยู่ เอามามาสมาพอเฮ็ดมามันมา อ่ะเอาแม่มาเอามัน
แบบนี้แล้ว แล้วก็สิกัน
เนี่ยทางเอาทางลงพุดมันเพราะว่าสิล้างหนทางนี่แน่ อืม
หยิบมาเลย
นั่นแหละ
ดีละ นี่แบบนี้ ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊ ไก่ เพราะว่านะคะต้องได้คุดคลองใหม่อยู่แล้วเนาะเวลาล้างน้ำลงเปียกไปเลย
อืม
กันละอีกแบบนี้
อืมไปสิต้มหัวเจ้าของ
ไม่ได้ต้องให้แล้วเลยเนาะเมื่อวาน
อ้าวบ่ยังเฮ็ด
วัน เมื่อวานนี่ปัดกวดแล้วเมื่อวาน
อืม อย่าเฮ็ดเฮ้ยสมุกนี่ก็ผัวเจ้าของแปะเขาลงมาลงมาเอาเอาเอาลง
นี่ล้างลีจะล้างหมดแล้วบ่เฮ้ย
ล่างนี่
อันยังเศษปูนอีกได้นี่อันยังออกบ่ได้เบิดซ้ำ
ต้อง เพราะว่าต้องคัดมันหมดเนาะ
บ่คัดก็ได้อ้ากระพุ้ยหัวได้โอ้นี่คือทำความสะอาดเรียบร้อยทางนั้นหันล่างหมดแล้วเฮ้ยยังนะว่าทางนั้นบ่หรือล้างหมดแล้ว
อะไร
นะ
ล่าง
เออจะต้อง
กับสีล่างกับทางมันล่างกับทางเนี่ย
อ๋อมันมันอ่างไปพูดอยู่ที่น้ำนะหรือว่ามัน
เออนั่งดูมันขามันนู่นมันกระป๋องข้อสอง
มันมันอยากอ่างทางกลางบ่อ้าเป็ดน้อยไผมาสะบัดนี่เป็ดน้อยไผนี่บ่ทาลงทีบมาแต่ไสนี่เบิ่งนี่คือสิต้องได้ขังอัน
ยังแม่วะ
ตะอันน่ะอันน่ะนั่นอีกไม่เบิ่งพี่น้องเบิ่งคักแล้วเนาะเพราะว่าไก่เนาะไก่เป็ดเข้ามาได้เนาะกลับมาน้อยอ่ะโอ้ตายพอปองมันปองมันอันนี้พุ่นเนาะใช้ลูกละตบเหียงใช้ไปทางนั้นละอ่าส่งถึงยังคือเปียกแค่น่ะใช้อ่าผู้พี่น้องนะหลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยกะสะอาดหูสะอาดตาคือแน่บัดนี้เนาะ <laughs> ตอนนั้นมันนุ่งนุ่งเน่าเนาะมันนะใช้ลูกละอืมยังเหลือคอกนี่บัดนี้เนาะคอกนี่ยังบ่ทันล้างคอกอันนี้มันเป็นน้ำปูนที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไหลลงมานะพี่น้องแต่ว่าเอาหมูมานี่ต้องได้ใส่คอกกลางใส่คอกตัวกลางไว้เนาะฟืนไฟก็คือต่อแล้วเรียบร้อยมาเซ็กของอยู่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ท่าหงคักอยู่บ่อืมเอาว่าติดเผื่อไว้ซื้อพี่น้องเนาะเพราะว่าอันแต่ว่าคันเปิดจริงก็คือสิบ่ได้เปิดหลายหรอกเนาะเพราะว่ามันมีไฟโซล่าร์นำให้เหียพอล้างล้างทำความสะอาดเฮ้ยฮึบฮึบอืมเรียบร้อย อืม
เจ้าคือเขา
หึ เฮ้ยไม่กวดใบเผาบ้านเฮามีบ่เฮ้ย คือบ่พางตาเห็นเนาะ
บ่ แต่หมูคือต้องซื้อกันต้องเฮ็ดนั่นนะ เออต้องใช้ไว้ก่อน
โอ้ยจะเฮ็ดเอาเองก็ได้
ได้เฮ็ดแล้วนะ
เฮ็ดเอาเองก็ได้
ท่อนะ
เออ แล้วก็ใส่น็อตหมุนเอา จะค้างท่อเอาแล้วก็เหยียดให้มันซื่อ
ก็เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ได้ไอ้นั่นน่ะ ลอกมือ
เอาขออยู่เพาะครับ ดูว่าอันตัวเพาะน่ะมันเป็นอันตัวที่ว่านั่นบ่
อืม
ใช่อะ อีหล่ะทางทางโพสาใช้พอบ่ฮะ ลงบ่ ที่ตันตอนอยู่ จะบ่เอานั่นออกให้มันไหลลงไปรถนั่น อืม ตอนในตาโคตรเอาซั่นเนาะคันว่าเอาสายสีดเอาบ่ได้ <laughs> น้ำคอย อืม พี่เอามาถึงพี่ ดินแดดินแดงบ่นั่น ใช่แล้ว ตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วทางนี้เนาะ อ่าแต่ว่าอัน ฐานมันนี่ต้องได้เฮ็ดใหม่เด้อฐานมัน อ่านะ เอาอันขี้นี่มันออกเบิดเลยเด้อเฮ้ยเด้อ เศษทรายยังออกบ่เบิดซ้ำมันบาดเดี๋ยวบาดปากมันเนาะ ตัวนั้นจะเปิดน้ำป้าไว้บ่น่ะ ก็มีหลายผู้หลายคนเนาะที่ว่าเพิ่นเข้ามาให้กำลังใจพี่น้องเนาะกำลังแรงใจก็ขอมขอบใจหลายๆเด้อเนาะ ก็มาเบิ่งมาชมกันเนาะพี่น้องก็ เป็นแนวใดก็แล้วก็สิถ่ายคลิปให้อัปเดตให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่า น้ำน่ะเอาใส่กระลูกไหมแม่น้ำ ลงมาเฮ็ดแต่เช้าๆพี่น้องเนาะ ประมาณ ตอนแลงเฮ้ย พ่นยาฆ่าเชื้อ นี่คือปลาถาเพิ่นสีนี่เนาะไว้บนทางหมู ทางหมูเที่ยวว่าซั่นเนาะเวลาเอารถมาจอด อะไรเข้ามานี่เลย เห็นเป็ดแล้วสิไปหาเป็ดนะบาดนี่ ไปแล้วบ่ไส ไปทางใด ขังน้ำไว้ ป้าขันข่อยล่างอันมื้อเช้านี่บ่าบักคักๆนึงเนาะก็ยังขุ่นเอาตัวอยู่นำ
ลงผิดนั่นที่ลง
อืมสมพอ เศษเหล็กเองดาวเก็บนี่เลย ไปใช้นะ ใช้ลูกอะ ใช้ แน่ สุดสีชมพูอองตอง ไปเก็บทุกที่ได้เก็บทุกที่ได้ อ่ะก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะมีแต่ว่า อ่าล้างให้แล้วช่วงเช้าแล้วก็ตกมา ประมาณสี่โมงแลงเนาะ หรือว่าพื้นมันแห้ง ก็
ที่เราจะปิดไปบ่
ฉีดยาฆ่าเชื้อแม่น
วางไปค่ะ
เตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วเนาะคือว่าตอนนี้ก็ เราก็ พร้อมเบิดทุกอย่างเนาะฟืนไฟน้ำใน คือเรียบร้อยเบิดทุกอย่าง พอหลอดไฟก็ใส่สี่ดอกเนาะแล้วก็ไฟโซล่า อันหนึ่งก็ถือว่าใหญ่เติบเลยพี่น้องเอ้ย หุ่งเบิดบ่ว่าท่าจะลงมาเมื่อคืนนี้หุ่งคักอยู่บ่เฉพาะแต่ว่ามีแต่ไฟโซล่า
อืม
อืมพูดถ้ารายเงินแล้วก็ไปติดส่องไปทางป่าอีกเนาะดอกหนึ่ง เพราะว่า ทางพุ่นน่ะพี่น้องเนาะเพราะมันมีป่า คือผู้บางคนก็มันบ่แม่นเขตชุมชนบ่ว่าซั่นเนาะก็สิให้เบิ่งรอบๆเนาะพี่น้องเด้อ เจนี่คือมีแต่ป่าเนาะป่า แต่ผ่ามาทางนี้ก็เป็นป่า ป่าป่าไปเลยแล้วก็ เพื่อนคนเถียงนาอยู่พุ่นเนาะอันนี้ก็จะมีไร่นาอยู่แต่ว่าเป็นไร่นาญาติๆเนาะก็บ่ได้หลายปานใดพี่น้องคันหันกับป่า ก็ลงไปพุ่นเนาะก็ส่วนหลายผ้าขวดไปพุ่นแหละพี่น้องไร่นาตะกร้าหลายเนาะแต่ว่าเขตทางสาวมุกดานี่ก็ไร่นาก็บ่ค่อยหลายปานใด ก็มีประมาณนี้พี่น้องเนาะ อ่ะโอเคสำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อขอมขอบใจ เอฟ ซี บัสุกุสุคนเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังและก็ให้กำลังใจเด้อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องสบายดี